สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ สว่างสว่างเลยมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะแม็กแต่งสีทองสวยๆเลยนะคะ ตัวแม็กไลเนอร์สภาพดีมากเลยนะคะโอ้โหยังกะของใหม่แน่ช่วงล่างเดิมสภาพดีนะคะ ภายในบอกเลยว่าสวยสภาพดีมากนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ เป็น D-Max ยกสูงนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยสภาพดีผ่อนถูกด้วยนะคะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทออกคันนี้ไปได้เลย กับเจ้าคันนี้เลย Isuzu D-Max Hi-Lander ตัว Z นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยสภาพดีมากทุกคน ใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะอ่าคันนี้กระจังหน้าสวยๆเนียนๆเลยนะคะ เนียนทั้งคันนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ สว่างสว่างเลยมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ คันนี้ได้แม็กแต่งสีทองสวยๆเลยนะคะ ยางดอกเต็มๆใช้งานได้ยาวๆกระจกพับมือนะคะพี่ๆ ตัวอักษร Hi-Lander ก็คือเดิมๆจากโรงงานนะคะ คันนี้เป็น Open Cab แคปเปิดได้กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์กันก่อนนะ อ่านี่เลยรถเดิมโรงงานนะคะ สบายใจได้หายห่วงนะคะแล้วทุกตัวเนียนกริบไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะคะ อะไรเดิมทั้งคันนะคะ มีแค่แม็กที่แต่งมาให้นะคะ นี่ด้านข้างสวยๆไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ท้ายของคันนี้ไม่มีโดนมาแน่นอน ไม่เคยชนมาแน่นอนท้ายสวยๆนะ มีกันชนมาด้วยนะคะ ช่วงล่างเดิมสภาพดีนะคะยางอะไรมีมาให้ครบสนงสนิมไม่มีเลยนะอ่าตัวแม็กไลเนอร์สภาพดีมากเลยนะคะโอ้โหยังกะของใหม่แน่สวยๆเลยเจ้าของเก่าดูแลดีมากแน่เลยนะคะน็อตตรงนี้ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะอ่าวันนี้ใครได้ไปนะคะ คุ้มแน่นอน มีโปรส่วนลดให้ด้วยนะคันนี้สำหรับลูกค้าที่ทักเพจเข้ามานะคะ ด้านข้างสวยๆเลยนะคะ มาเรามาดูฝั่งนี้ดีกว่าจะได้ครบทั้งสองฝั่งนะคะเม็ดอาร์คด้านนี้แกะให้ดูอย่างนี้เลยนะ เดิมๆโรงงานนะคะอ่าแล้วก็น็อตฝั่งนี้เนียนกริบไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดเหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้ชุดเครื่องมือแป๊บนึงมีมาให้ครบนะคะ โอเค อ่าอยู่ตรงนี้เลยช้านิดนึงนะคะ ชุดเครื่องมือมีมาให้ครบนะคะรถสวยปะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่า ภายในบอกเลยว่าสวยสภาพดีมากนะคะกว้างๆเลยนะกางแขนได้สุดเลย คันนี้ได้เบาะหนังทั้งคันนะคะ สภาพดีไม่มีขาดเลยนะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็ได้เครื่องเล่นวิทยุเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เกียร์ธรรมดาหก สปีด พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ คอนโซลด้านหน้าสภาพดีนะคะ นี่เลยช่องเก็บของมีเต็มเลย ตรงนี้มีที่ชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ คันนี้สมุดคู่มือมีมาให้ครบเลยนะคะ นี่เลยนะ สภาพดีมากทุกคน ด้านบนของคันนี้นะคะ ด้านบนเนียนๆเลยนะคะ ไฟติดทุกจุดนะคะ ที่ใส่วงใส่แว่นมีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่มีกระจกด้วย โอ้โหบนนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะอ่าแล้วก็ด้านหน้านี้เป็นกระจกตัดแสงนะคะ คันนี้นะคะวิ่งไป สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ ไม่แท้แน่นอน เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า คันนี้นะคะมาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมสตาร์ทติดง่ายนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กัน ดูตัวคานกันต่อนะคะ แน่นอนว่าเป็นคานเดิมโรงงานนะคะ สวยๆเลยนะรับประกันได้เลยนะคะน็อตทุกตัวเนียนกริบไม่มีรอยแกะเลยนะคะน็อตฝากระโปรงเห็นไหมเนียนกริบนะคะ ฝากระโปรงเดิมมีแผ่นกันความร้อนให้ด้วยนะคะ ทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนส่งถึงมือลูกค้าทุกคันค่ะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลด้วย คันนี้ราคาหน้าร้านอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้าทักเพจเข้ามาเรามีส่วนลดให้อีก สามหมื่น บาท เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปออกคันนี้ได้สบายนะคะผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาร
ถเต็นท์เราผ่านการตรวจรับรองคุณภาพมากกว่า สองร้อย จุด รับประกันเลยว่าคุณภาพแน่นๆ เกรด เอ ทุกคัน เต็นท์เรามีเล่มพร้อมโอนทุกคัน ไม่บิดเต็นท์หนีแน่นอน
สำหรับใครที่สนใจรถสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามีสี่เพจตามนี้เลย แล้วก็มี TikTok สองช่องทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจ หรือว่าสนใจรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย อยากได้รถสวยตรงปกไม่จกตามมาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสอง